ความสามัคคีของพี่น้องเราได้พิสูจน์มาแล้วในอดีต วันนี้เรามีผืนแผ่นดินนี้ ที่พวกเราภูมิใจ ที่พวกเราได้อยู่อาศัย พวกเราพร้อมหรือยัง ที่จะรักษาปกป้องผืนแผ่นดินผืนนี้เหมือนพี่น้องบางระจันที่เคยทำมาในอดีต
บางระจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพรางพำช่ำเย็นเยี่ยมยุทธภูมิสงครามมีนายจันหนวดเขี้ยวและคือนามรวมพวกขึ้นทวงถามหาความเป็นไทย นิมนต์พระอาจารย์ธรรมโชติสละละทิ้งโบสถ์เป็นมิ่งขวัญกำลังใจ หวังต่อกองทัพพม่าทั้งน้อยใหญ่ที่ข่มเหงน้ำใจบนข้าเด็กผู้หญิง บางระจันเขารวมกันเป็นหนึ่งมีตนเป็นที่พึ่งยอดนักสู้เมืองสิงห์ ทั้งเจ็ดครั้งลบพม่าจนล้มกลิ้งบางระจันเก่งจริงจึงต้องยิงด้วยปืนเอาปืนใหญ่ยิงใส่กันตุ้มตามปืนไทยแตกเหลือแต่ด้ามเพราะเพิ่งรอเมื่อวานซืนก็กรุงศรีไม่ให้เขาหยิบยืมปืนจึงมีอาจหยัดยืนรักษาค่ายบางระจัน บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสองบางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง บางระจันบางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง บางระจันบางระจันมิอาจยืนอยู่ถึงวันเพ็ญเดือนสิบสอง เพื่อพ้องเพื่อนกูจะสู้หลังชนฟ้าเพื่อลูกเมียกูจะสู้สุดใจกล้าเพื่อพี่น้องกูจะสู้สุดแรงล้าเพื่อบ้านเมืองกูจะสู้จนสิ้นเลือดหยดสุดท้ายฮ่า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  เป็นปีจอคือเดือนเจ็ดพระเด็ดซึ่งในหัวใจส่วนหนึ่งถึงต้องตาย
ขอกราบสวัสดีนะครับ พี่น้องชาวไทย ที่ ติดตามผมทนายโสนิสุวรรณี ทั่วไทยทั่วโลกอยู่ในขณะนี้ ทุกทุกท่าน ด้วยความเคารพอย่างสูงสุด วันนี้ผม ได้เข้ามาพบกับ พี่น้องชาวไทย นะครับโดยเฉพาะผู้ที่มีโอกาส ได้ฟัง รายการของผมผ่านคลิปนี้ นะครับ ในโอกาส สัปดาห์แห่งความรัก เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอถือโอกาสที่จะ <coughs> นำสามประเด็นมาสนทนากัน กับผู้ฟังรายการที่มีโอกาสได้แวะมาฟังรายการ ในรายการของกระผม นะครับ ประเด็นก็คือเรื่องของความรัก ประเด็นที่หนึ่ง ประเด็นที่สอง ก็คือ สถานการณ์บ้านเมืองของเรา นะครับเพราะเราอยู่ในสถานการณ์บ้านเมืองของเราเราหลีกหนีไม่พ้นผลกระทบที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นผลกระทบด้านดีด้านร้าย และประเด็นที่สามก็คือ การตื่นรู้การตื่นตัวขึ้นมาของพี่น้องชาว ไทยพุทธ ที่กำลังดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและศาสนาอยู่ในขณะนี้ ผู้ฟังรายการพี่น้องที่รักและเคารพครับเรื่องความรักในเทศกาลความรัก ท่านใดมีโอกาสได้ศึกษา ได้อ่านบ้างนะครับไม่มากไม่น้อย นะครับ ไม่ว่าจุดอยู่ในคัมภีร์ไบเบิล หรือว่าอยู่ในหลักคำสอนของ ขงจื้อเต๋า และก็รวมทั้ง หลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระบรมศาสดาของพี่น้องชาวไทยพุทธเนี่ย นะครับล้วนตั้งแต่ นะครับพูดเรื่องความรัก นะครับความรักที่มีต่อตนเอง ความรักที่มีต่อคนที่เรารักที่มีต่อประเทศชาติ ความรักที่มีต่อสรรพสิ่ง นะครับ ในภาวะที่บ้านเมืองของเราเนี่ย ยุคสมัยของเราเนี่ย นะครับยุคกึ่งพุทธกาลเนี่ย เต็มไปด้วย นะครับภัยพิบัติทางธรรมชาติ จัดว่าเป็นความโหดร้าย นะจากธรรมชาติและความโหดร้ายจากคนเรา จากระบบการเมืองการปกครองจากระบบเศรษฐกิจ จากระบบของสังคมของเรา ที่กระทำยัด ยัดเยียดให้เกิดขึ้นใน วงสังคมของเรา ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย ล้วนหนีห่างจากความรักไม่ได้ครับ สังคมของเราในยุคปัจจุบันเนี่ยเป็นสังคมที่ ได้ ละทิ้งความรัก ความรักที่ผมพูดเนี่ย รวมทั้งความเมตตากรุณา ความปรารถนาดีต่อกัน อย่างไม่มีเงื่อนไข นะครับในสังคมของเราเนี่ย นะฮะถ้าหากจะให้เกิดความสงบสุขเนี่ย ในระดับที่ทำให้สังคมที่ มอบความรักให้กันโดยมีเงื่อนไข นะครับ ก็ยังจัดว่าเป็นความรักในระดับพื้นฐานธรรมดา นะครับที่ควรจะต้องจรรโลงเอาไว้ ในระดับวัฒนธรรมประเพณี ค่านิยมหรือศีลธรรมอันดี นะแต่หากเราสามารถที่จะ พัฒนาจิตใจของเราเนี่ยให้ก้าวไปสู่ความรัก โดยไม่มีเงื่อนไขเนี่ยจะกลายเป็นความเมตตามหาเมตตาที่แผ่ไพศาลไป สู่สรรพสิ่งเนี่ยพี่น้องชาวไทยพุทธของเราเนี่ย ที่ได้ศึกษาเรื่องนี้จะรู้ดีและก็ได้ทำอยู่เกือบทุกวันนะครับ ไปดูเรื่องของการแผ่เมตตาเวลาเราทำบุญได้แล้วเราก็แผ่เมตตาให้ สัตว์ทั้งหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้มีอุปการะคุณของเรา บิดามารดาเจ้ากรรมนายเวรสรรพวิญญาณทั้งหลายได้มีความสุข นั่นแปลว่าเราได้ ทำลาย นะครับสิ่งที่เรียกว่า ได้ทำลายความอาฆาตพยาบาทในจิตในใจของเราได้ลงเรียบร้อยแล้วมันก็เหลือความรักเกิดขึ้น เมื่อมีความรักแล้วก็ส่งผ่านความรักไปยัง คนใกล้ชิดไปยังประเทศชาติไปยังสรรพสิ่งได้ นะครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ นั่นคือเรื่องของความรัก ดูเหมือนว่าปัจจุบันนี้ นะครับความรักในใจของคนเราเนี่ยพวกเราจะไม่ค่อยนำออกมาใช้กัน นะครับทำให้พวกเราต้องพบกับความ นะครับทุกข์ระทม ขัดข้อง นะครับเกิดขึ้นแม้แต่ในระดับปัจเจกบุคคลแม้แต่ในระดับครอบครัวของเรา เพราะฉะนั้น นะอย่าว่าในเรื่องของระดับใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับโอกาส เทศกาลแห่งสัปดาห์แห่งความรัก ขอส่งผ่าน โอกาสนี้ไปยังพี่น้องชาวไทย และขอเชิญชวน พี่น้องชาวไทยทุกท่าน ได้ตระหนักในการนำความรักออกมาใช้เยียวยา นะครับคนที่เรารักเยียวยาครอบครัวเราเยียวยาประเทศชาติของเรา นะครับแน่นอนครับก็คือเยียวยาจิตวิญญาณของเราเองนั่นเองนะฮะ นะครับ หากคนเรามีความรักที่ให้ต่อตนเองได้ หยิบยื่นให้กับคนรอบข้างได้ สถานการณ์ ภัยพิบัติทั้งหลายที่เกิดขึ้นจาก อำนาจของความชั่วร้ายที่ อยู่ตรงกันข้ามกับอำนาจของความรัก นะก็คงจะไม่สามารถที่จะ ทำร้าย นะครับจิตวิญญาณหรือว่าพวกเราได้มากไปกว่านี้ นะครับ จึงเชิญชวนทุกท่าน นะครับได้ถือโอกาสนี้นะครับ ได้พิจารณาเรื่องความรัก นะครับวันนี้ต้องถามตัวเองนะครับรวมทั้งตัวผมเองก็ถามตัวเอง ผู้ฟังรายการที่ฟังรายการนี้ขอเชิญชวนลองถามตัวเอง ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราได้ใช้ความรักในการขับเคลื่อน วาจาขับเคลื่อนการกระทำขับเคลื่อน การงานของเราจริงหรือไม่ นะครับ ถ้ามีจริงแล้วนี่เราทำเพียงพอหรือยัง นะครับถ้าเราไม่ทำเพียงพอผมเรียนเชิญให้เติมเต็มให้เต็มที่ให้มากขึ้นมากขึ้นและมากขึ้นนะครับ นะครับ เพราะว่าหากเรา นะครับไม่เติมเต็มความรักให้แก่กัน นะครับสุดท้ายแล้วเราก็จะนะฮะ เป็นผู้ที่ ต้องเรียกว่ามโนธรรมสำนึกของเรานะ ก็จะไม่ได้ถูกนำออกมาใช้ คนเราหรือว่าสังคมเราเนี่ยขาดมโนธรรมสำนึก ก็มีแต่ความเสียหายที่เกิดขึ้นที่สร้างขึ้นมานะครับได้เกิดผลกระทบต่อ ประชาชนบ้านเมืองอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้แหละครับ ฉะนั้นผู้ฟังรายการที่รักและเคารพครับ เทศกาลความรักนี้รายการผมจึงขอเชิญชวน ทุกท่าน ได้โปรดพิจารณา นะครับเรื่องนี้ให้เป็นเรื่องสาระสำคัญ นะครับในการดำรงอยู่ นะครับในยุคนี้ของเรา ครับนั่นคือเรื่องความรักก็จะขอ ยุติเอาไว้เพียงแค่นี้ นะครับเพื่อให้พี่น้องชาวไทยของเรา นะครับได้ร่วมกันสร้างมโนธรรมสำนึกขึ้นมาให้มากที่สุด เต็มแผ่นดิน นะครับกำจัดความชั่วร้ายความชั่วร้ายก็จะหายไปเองครับความชั่วร้ายทั้งหลายที่เกิดขึ้นจากความโลภ จากความอาฆาตพยาบาท นะจากความหลงผิด ในอะไรก็ตามแต่ นะครับ เมื่อมโนธรรมสำนึกของมนุษย์ของเราได้ ถูกจุดขึ้นมาก็เหมือนกับแสงไฟแสงสว่าง ความโลภความโกรธความอาฆาตพยาบาท ความหลงทั้งหลาย นะก็เหมือนกับความมืด ก็จะสว่าง ถ้าถูกมโนธรรมสำนึกของเราได้ขับไล่ออกไป ฉันใดก็ฉันนั้นนะครับ และก็อีกประเด็นก็คือประเด็นเรื่องสถานการณ์บ้านเมืองที่น่าห่วงใย อย่างมาก นะครับเพราะว่า สถานการณ์บ้านเมืองของเรานั้นได้ส่งผลที่ชัดเจนที่สุด นะครับเป็นผลมาจากอำนาจเผด็จการทางการเมือง นะครับ ของทหาร ทหารเผด็จการ นะครับ ก็คือโลภในอำนาจหลงในอำนาจ บวกกับนักการเมือง พรรคการเมืองที่ไม่มีอุดมการณ์เพื่อประชาชนเพื่อบ้านเมืองแต่ว่าทำไปทุกอย่างเพื่อตัวเอง นะครับนั่นก็ล้วนตั้งแต่เป็นความโลภความหลงในอำนาจ รวมทั้ง ที่น่าห่วงใยมากตอนนี้ไม่แพ้ สองเรื่องนั้นก็คือ เรื่องการขยายตัวของลัทธิ มุสลิมหัวรุนแรง ที่ขยายพื้นที่มาทางการเมืองมาทางการปกครอง นะครับเข้ามา โดยไม่ได้หวังสันติภาพ และการอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างสงบสุข เพราะว่าคนไทยของเรานี่นะครับเป็นคนที่อยู่ในความสงบสุขมาช้านาน นะเป็นชนชาติที่ นะมีสันติภาพโดยจิตวิญญาณของชาวพุทธของเราอยู่แล้วนะครับ สามส่วนนี้ จำเป็นจะต้อง ช่วยกันลุกขึ้นมานะขจัด ปฏิเสธ นะครับ สามกลไกหลักหรือว่าวงจรหลัก ที่ก่อให้เกิดความเสียหายต่อบ้านเมืองของเราในขณะนี้อย่างยิ่ง ความเสียหายเนี่ย นะได้เกิดขึ้นในทุกปริมณฑล นะไม่เพียงปริมณฑลในเรื่องของจิตวิญญาณเท่านั้น นะปริมณฑลทางเศรษฐกิจยิ่งชัดเจน นะครับการทุจริตคอร์รัปชัน โกงกินเงินภาษีประชาชน นะฮะอย่างบ้าคลั่ง นะ การ ทุจริตโกงกินทรัพยากรของประเทศ นะอย่างบ้าคลั่ง ผมยกตัวอย่างเอาเรื่องน้ำมันก็ ก็จะอธิบายได้ง่ายครับ น้ำมันของเรา นะแต่เราซื้อในราคาที่แพงกว่ากลุ่มประเทศที่ ซื้อน้ำมันเราไปขายให้พลเมืองของเขานั่นก็คือการโกงกิน นะฮะ ในรูปภาษีต่างๆอันนี้ประชาชนของเราวันนี้ตาสว่างกันหมดแล้วเห็นไหมครับ น้ำมันขึ้นราคาสินค้าทุกอย่างขึ้นตาม เมื่อสินค้าทุกอย่างขึ้นตาม รายได้หรือเงินในกระเป๋าของเราเนี่ยก็มีราคาน้อยลงลดราคาลงโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้น ค่าครองชีพที่แพงเนี่ย มันจะทำให้ค่าของเงินเราลดไปโดยอัตโนมัติครับ สิ่งที่มันลดไปในค่าของเงินของเราเนี่ยมันคือความทุกข์ยาก ตอนนี้ความทุกข์ยากได้เต็มแผ่นดินทุกอาชีพ จาก การกระทำของ ผู้ปกครองของนักการเมืองและพรรคการเมืองนี่แหละครับ ก็เพราะล้วนตั้งแต่เกิดจาก นักการเมืองที่เข้าไปทำหน้าที่ไม่มีมโนธรรมสำนึก อย่าว่าแต่เรื่องนี้เลยนะครับข้าราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความทุจริต ในกลุ่มอาชีพต่างๆหากไม่มีมโนธรรมสำนึกและไม่มีความรัก ต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกันแล้วเนี่ย ย่อมก่อให้เกิดความเสียหายใช้อำนาจมิชอบ สารพัดประเทศไทยเนี่ยเต็มไปด้วยการใช้อำนาจมิชอบในกลุ่มข้าราชการมากทีเดียวมากมายทุกปริมณฑลครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเรายังเห็นสัญญาณดีๆนะครับเกิดขึ้นในบ้านเมืองของเรา ทั้งในเรื่องของการเมืองและเรื่องของข้าราชการยังมีข้าราชการดีๆมากที่ปรากฏให้เห็น นะถึงการปฏิเสธ นะกลุ่มบุคคลคณะบุคคลกลุ่มความคิดคณะความคิด ที่ไม่มีมโนธรรมสำนึกที่กำลังขับเคลื่อนเอาเปรียบประชาชนในชาติ นะในทางการเมืองใน ทางการบริหารในทางการปกครองเพราะฉะนั้นกลุ่มคณะบุคคลที่เป็นผู้นำใหม่นี่แหละครับ จึงเป็นความหวังให้กับบ้านเมืองว่า จะทำให้พี่น้องประชาชนของเราเนี่ยมีที่พึ่งได้บ้าง เพราะฉะนั้นวันนี้รายการผมจึงขอส่งผ่าน กำลังใจ นะให้การสนับสนุนทั้งกำลังใจทั้งกำลังความคิด แก่ข้าราชการ ดีๆนะครับที่ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ในทุกพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในสนามรบ ในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ หรือไม่ว่าจะเป็นพื้นที่นอกสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในการปฏิบัติราชการเพื่อประโยชน์ของประชาชน เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติ นะครับ อะไรที่เราเห็นว่าไม่ถูกต้องนั้นรวมตัวกันขึ้นมาปฏิเสธ นะครับ ถ้าเราไม่ทำอย่างนี้ นะครับ เราเองก็คงจะไม่สามารถที่จะอยู่ในสังคมที่สงบสุข และการพัฒนาก็คงจะเป็นไปด้วยความยากลำบาก นะครับที่ดีขึ้นมานะครับ ฉะนั้นผู้ฟังรายการที่รักและเคารพครับ ประเด็นสุดท้ายจึงให้กำลังใจ นะครับกลุ่มผู้นำประชาชนผู้สุจริต ในทุกองค์กร นะครับทอดไป ทอดสายตาไปทั่วประเทศตอนนี้ นะครับยังไม่เห็น ชนชั้นผู้ปกครอง ในทางการเมืองชนชั้นผู้ปกครองที่มีอำนาจในโครงสร้างบ้านเมือง โครงสร้างอำนาจในบ้านเมือง นะจะแก้ไขปัญหา ทั้งหลายที่ได้สร้างเอาไว้ เจ็ดแปด ปีนี้ได้ เพราะฉะนั้นเหลือเพียง นะกลุ่มผู้นำประชาชน เหลือเพียงข้าราชการดีๆนะที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานภาครัฐ ภาครัฐวิสาหกิจเท่านั้นครับ ที่พอจะเป็นร่มโพร่มใสให้กับพี่น้องประชาชนของเรา นะครับ แน่นอนครับ วาระในการที่จะ ทำงานให้เกิดขึ้น งานดีๆให้เกิดขึ้นในบ้านเมืองของเราจัดแจงปฏิรูปบ้านเมืองของเราปฏิวัติเปลี่ยนแปลงบ้านเมืองของเรา ในกิจการดีๆใหม่ๆเป็นวาระแห่งชาติที่ต้องร่วมด้วยช่วยกัน นะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อให้ทุกคนได้ประโยชน์ร่วมกัน การรื้อกฎหมายทั้งหมดที่มีอยู่ นะฮะในเรื่องที่สร้าง ความไม่เป็นธรรมให้เกิดขึ้นกับประชาชน ในประเด็นในการที่จะให้ ตัวเองได้ประโยชน์มีมากมายก่ายกอง จำเป็นก็จะต้องดำเนินไป นะครับ พี่น้องที่รักและเคารพครับ ต้องกราบขอบพระคุณ นะครับ พี่น้องประชาชนคนไทยที่ เห็นความจำเป็น และความสำคัญของ การใช้ความรู้ทางกฎหมาย นะครับในการที่จะหนุนช่วยให้เกิด ความก้าวหน้าในงานจัดตั้งทนายชาวพุทธไปช่วยเหลือให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับในทางสันติเพื่อสร้างสันติภาพ แทนความ รุนแรงในโครง